สวัสดีนะคะ สมาชิกชาว Socialcam นะคะ แล้วก็ Facebook ทุกท่านนะคะ ต้องบอกก่อนว่า เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนอะนะคะ ในการที่จะแบบว่ามาอัดคลิปแล้วก็ได้มาคุยอะไรกันอย่างนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ร่วมสนุกกับอ้อมนะคะ ที่ ลุ้นรางวัลนะคะ เรื่องเกี่ยวกับชะนีคำถามที่ว่าชะนีเนี่ยชอบผู้ชายประเทศอะไรนะคะ เนื่องจากว่าโอเค เรายังไม่เจอชะนีเนาะดังนั้นก็เลยยังไม่ทราบคำตอบว่าชะนีเนี่ยชอบผู้ชายประเทศอะไร เดี๋ยวให้ชะนีเนี่ยเขามาทำการเฉลยด้วยตัวเขาเองดีกว่าเนาะแต่สำหรับตอนนี้นะคะ ตัวอ้อมเองนะคะ ยังตอนนี้ยังไม่เสร็จงานเนาะยังทำงานอยู่แล้วต้องบอกเลยว่าตอนนี้ง่วงมากนะคะแล้วก็คือหน้าที่ของมัคคุเทศก์คนนี้เนี่ยนะคะยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้รอลูกค้าช้อปปิ้งนะคะ อยู่ที่ตลาดทงแดมุนนะคะ หรือว่าประตูน้ำของเกาหลีนะคะ นั่งนักง่วงอยู่ตรงเนี้ยนานแล้วนะคะ ก็เลย รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบว่ามีการร่วมสนุกกันนานแล้วสำหรับเรื่องของอ้อมเองใช่ไหม ก็เลยวันนี้นะ อยากจะมาร่วมสนุกกันดีกว่านะคะ กับแบบว่าคำถามง่ายๆนะคะ ปกติเวลาอ้อมจะให้ร่วมสนุกใช่ไหมอ้อมจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจับฉลากผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะโชคดีใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ ครั้งนี้จะเป็นการที่ถ้าใครตอบคำถามแบบว่าโดนใจอ้อมใช่ไหมโอเค รับรางวัลไปเลย คราวนี้อ้อมจะ ให้รางวัลเป็นขนมเกาหลีอะเนาะนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาไปหาของรางวัลให้ ก็เดี๋ยวจะส่งขนมเกาหลีเนี่ยนะคะ ส่งไปให้ถึงที่เมืองไทยเลย ถ้าใครที่ตอบคำถามโดนใจว่านะคะ ถ้าคุณนึกถึงประเทศเกาหลี คุณนึกถึงอะไร โอเคไหมคะเนาะถ้าคุณนึกถึงประเทศเกาหลี คุณนึกถึงอะไร ถ้าใครที่ตอบคำถามได้โดนใจอ้อมนะ อ้อมให้ไปเลยนะคะ อันนี้มีเพียงรางวัลเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่ง ยังไงดีล่ะ เดี๋ยวจะ วันนี้วันที่1เนาะนะคะ เดี๋ยวจะรับคำตอบนะคะ ถึงวันที่10ละกันนะ แล้วก็วันที่11ก็จะมาทำการ บอกผู้โชคดีว่าเป็นใครนะคะ แต่ว่าคนที่จะได้รับรางวัลไปจะต้องเป็นคนที่ร่วมตอบคำถามนะคะ อย่างที่ได้บอกไปแล้วก็จะต้องกดไลค์นะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้ด้วย โอเคไหมคะ ไม่ยากเลย เอาความรู้สึกของตัวเองมาตอบนะว่าถ้าคุณนึกถึงเกาหลี คุณนึกถึงอะไร โอเคไหมจ๊ะนะ ก็คิดถึงทุกคนนะ ยังไงก็นะคะ ขอบคุณที่มีการติดตามกันตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงนะ จะพยายามอัดคลิปให้เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนเลย คุณก๊อฟ ใครอีกอ่ะ น้องมะปรางช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเธออัดคลิปเนาะนะคะ แล้วก็น้องฟลุกหลายๆคนเลยนะคะคุณสันที่ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลไปเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็อย่าลืมมาทักทายกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย